เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ ผู้จัดการทีมเชลซีระบุถึงข้อเสียของทีมว่าขยันเสียประตูอย่างไม่รู้จบจนส่งผลให้โดนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไล่ตีเสมอ 2-2 อย่างเจ็บแสบในช่วงทดเวลาของเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามบรามอลล์เลนเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยุติธรรมดีแล้ว เชลซีทีมเงินถังของกรุงลอนดอนไม่อาจคว้า 3 แต้มออกไปได้ในเกมบุกมาเยือนทีมดาบคู่แม้จะนำหน้าถึง2ครั้ง2คราจากติอาโกซินวาและโนนีมาดูเอเก้ในนาทีที่ 11 และ 66 แต่ทีมเจ้าบ้านทวงคืนได้สำเร็จจากเจเดนโบเกิลและโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ในนาทีที่ 32 และ 90+3 จึงทำให้พอตยอมรับสภาพแบบคอตก หากเราจะวิเคราะห์หลังจากเกมจบลง ผลเสมอถือว่าแฟร์สำหรับทั้งสองทีมในเกมพรีเมียร์ลีก คุณจำเป็นต้องพยายามเล่นให้ดีและ control เกมให้ได้ กุนซืออาร์เจนไตน์เอ่ย ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเป็นทีมที่ดี วันนี้เราเสียประตูในนาทีสุดท้าย เรารู้สึกแย่ที่ต้องเสียประตูแบบนี้แต่เราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อ เราต้องมีความเด็ดขาดมากขึ้น เรายิงประตูได้มากแต่เราเสียประตูไปมากเช่นกัน เราจำเป็นต้องสร้างสมดุลให้ได้ ตอนนี้เรายังทำได้ไม่ดีพอ เรากระเสือกกระสนอยู่กับเรื่องนี้และมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องพัฒนาหากเราต้องการอยู่ในอันดับตารางที่ต่างไปจากนี้ แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ